มาที่การประกวด Campus Star สองพันยี่สิบสาม นะคะ กับการเฟ้นหาดาวดวงใหม่ ที่วันนี้เดินทางมาถึงภาคใต้แล้วค่ะ บอกเลยว่าการเฟ้นหาดาวดวงใหม่ของภาคใต้เนี่ยมันเข้มข้นสุดๆไปเลยค่ะ สวยหล่อไม่แพ้ภาคไหนเลยนะคะ กับการเฟ้นหาดาวดวงใหม่ Campus Star สองพันยี่สิบสาม ภาคใต้ ที่วันนี้หนุ่มหล่อสาวสวยนักศึกษาแดนใต้ตบเท้าเข้าตามหาฝัน กรอกใบสมัครกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ ที่บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยน้องๆ นักศึกษาผู้เข้าประกวด ที่พกพาความมั่นใจมาโชว์ความสามารถค่ะ ทั้งร้องเล่นเต้น ผสมผสานความเป็นท้องถิ่นของตัวเองได้อย่างน่าสนใจเลยนะคะ ช่วงชิงคะแนนจากคณะกรรมการเพื่อจะได้เป็นตัวแทนภาคใต้ค่ะ
แต่ละคนคือแบบว่าจัดเตรียมความสามารถพิเศษโชว์อะไรใดๆมาแบบดุเดือดกันสุดๆเลยไม่แพ้ของภาคกลางเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนของภาคใต้ของเราแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าชิงไปสู่รอบถัดไปนะคะและเรายังเหลืออีกสองภาคนะคะก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือนั่นเองนะคะเตรียมตัวมาให้ดีๆค่ะ เพราะว่าภาคกลางกับภาคใต้ที่เราได้มานี่แบบดุเดือดสุดๆกันไปเลยค่ะ